ค่ะช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ลุงเดี๋ยวผมไปเตางอยข้าวนะครับ
ได้ครับ กับสัก10 นาทีนะพี่
ไปอย่างพี่ไปซื้อหอยนางรมบ่
ไปกลับ10 นาทีนะพี่นะ อนุญาตให้แค่10 นาทีนะ
เฮ้ยรถเขา
อนุญาตแค่10 นาที
ครับเร็ว
ไปถึงสาม
เร็วไปไหม10 นาที
รถสีน้ำเงินมาข้ามรั้วไปเลย
ดูนะคะทุเรียนนะคะ
ป๊าดต้นทุเรียนต้นนี้เนาะ
อันนี้ไข่กับแม่เพชร
โอ้ไข่กำแพงเพชร
ไข่กำแพงเพชร
ป๊าดดูสิสูงลิ่วเลยนะคะต้นนี้นะโอ้ยตัดแต่งซะสวยงาม
อันนี้เปตาชานอันนี้เปตา
โอ้ย
นอนได้ด้วย
อ๋อ
ลุงคุยเรื่องต้นไม้ได้ตลอด มีความรู้จริงใช่ครับผม
ก็ลุงเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะน้องลุงเป็นหมอดิน
พอยัง
ถ้ามีแบบนี้สัก10 ต้นเนาะลุง
โอ้ย
มันต้อง
61เนาะ
ทำบันไดบันไดแล้ว
ไฟเซอร์เล่นงานพี่ชายน้องก้าวนะ ยังไม่ตื่นนะกลัวไข้กินมากเลยโอ้
มันต้องแต่งออกบ่ลุง
ครับ
อุ้ยของข่อยอยู่เฮือนเราบ่ได้แต่งของมันละอุยุอาญะอยู่
โอ้ยไผสิแต่งข่อยเสียดายข่อยแพง
ตรงที่กรุงเทพเลย
อันแม่งกินยอดมันแม่ของข่อยน่ะมันยอดกุดเลยไหม
ก็จะแต่งให้มันโล่ง
ป๊าด
เกาะ
อืมนี่ขนาดลุงไม่ได้ฉีดอะไร
นี่บันไดเลย
อือไม่ได้ดูแลเลยเนาะเพราะว่าลุงไม่มีเวลาดูแลเนาะ
บันไดยังบัน
บันไดอลูมิเนียม
โอ้นี่นี่นี่
ขอจบคลิป
ป้าจันหอมทำงานหน่อย ผมไม่ได้ใช้ป้าจันหอมนะ
ตังมดแดงเดี๋ยวมัน เอาเอาเอาอ๋อคุณลุง
อย่าอ๋ออย่าอ๋อ
อ๋อตัดออกมาลงมาต้นกาแฟนะคะเนาะตัดแต่งกิ่งนะคะ จะได้โล่งจะได้สวยงามอุ้ยโตไวมากเลยนะคะ ต้นทุเรียนนี่2 ปีนะคะ นี่ป้าด2 ปี ปีที่3คงจะออกลูกแล้วนี่
ออกแล้วครับ
เนาะลุง
ครับ
เพราะว่ามันสมบูรณ์ขนาดนี้ มันคือไม่ได้แม่งกินยอดมันเลยสะลุง
ครับมันเราปลูกทุเรียนไปภูเขาไฟก็ได้
เห็นเขาบอกว่า3 ปีเนาะ
ใกล้เคียงกันดินเขาขายโลสิขีดบ่
เขาจองเลยเลย
ก็จะบอกแล้วเขาจองไหมนั่นแหละเจ้าถ่าตอนเขาเต็มแล้วจะไปเนาะจองเรียน
จองมากมันบ่
จอง
ข้ามปีเลยนะ
บ่ได้เก็บอย่างค่ะคุณลุงขึ้นไป
บ่ปล่อยแล้วครับแต่งต่อ
แต่งนะคะ
ต้องปีนขึ้นไปแต่งอีกบ่คะถ้ามันสูงขึ้นไปน่ะ
แต่งนี่มันได้
ค่ะบ่ได้เก็บ
โอ้ยข่อยก็สิได้ไปแต่งของข่อยแล้วบัดนี้
ทุเรียนเขา
ค่ะบ่ได้เก็บนะเจ้านะคะเนาะ
อ๋อ
มันให้ผลผลิตยัง
คุณลุง
ถ้าเป็นทุเรียนนอกฤดูออกนอกฤดูอ่ะ
น้องก้าวถือบันไดให้คุณลุงอยู่
ต้นหนึงเป็นแสนอ่ะ
เอาลุงของข่อยน่ะมันออกดอกได้ตอนนี้นะเฮ็ดจังไดมันจังสิติด
ลุงขึ้นไปแต่งต้นทุเรียนนะคะ
คือกาวตาซ่ามติดดอก
กำลังออกดอก
ผมมีลนครับ
กำลังออกดอกอยู่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยเอากาวตาสร้างมาติดเอาเนาะ
ก็อันนี้กระจีบกระยุทธกันนะฮะ
ก็ติดเฉพาะนั่นแล้วเจ้าก็ใส่ปุ๋ยไง
คนมาแล้วมียาวหยิบ
พ่นฮอร์โมนอ่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนจับดอก
หญิงเฮ้ยหลายใจ
มีร้าน ถ้าร้านไหนเลยนะร้านก็เกษตรเขาก็จะแนะนำอยู่เขาปลูกทุเรียนอะ
ปีกายนี่ก็เป็นดอกเต็มต้นมีติดพ่อหน่อย
แมวหมานะไปเลี้ยงหมานะ
จ้า ไปถามบ้านป้าไหมเนาะ
พี่เอ็นจี
เออเขายังเราไปถามอยู่
วาเล่นสาวหนิงสาวเนื้อ
ต้นละหมื่น
ป้าด
ขอบคุณทุกท่านทุกท่าน
ปีที่สองนะแกปลูกได้เป็นปีที่สอง
ถึงหน้าลุงกับเจ้า
อ๋อปีที่สองแล้วออกมาเลยบ่
จ้าขอบคุณค่ะ
ได้กินปี
อ๋อ ได้กินปีที่สองแล้วเนาะ
แรกนะไม่เหมือนลุงว่าแหละแล้วก็เอาออกไว้เอาไว้ไม่เอาไว้สัก10 ลูก
ขอบคุณเจ้าค่ะนะคะได้จีบนะคะพี่จันหอมอ๋อหนิงไม่ได้จีบอ๋อโอเคนะคะพูดผิดก็ขอโทษ
ป้าดเวลาละเฮินละโดกโดกเฮินเลย
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะหยอกหยอก
จวดจวดขึ้นไปเลยเวลาจะขึ้นเนาะ
นะคะ
ก็จะงาม
คุณพี่นภาพรนะคะ
จะโตขึ้นโตขึ้นปีหน้าก็รับลูกได้แล้ว
ค่ะ
นะคะต้นสูงนะคะต้นสูง
อ๋อ ต้องแต่งแบบนี้เนาะจะได้สวยงามเนาะ
ต้นสูงนะคะเนาะค่ะขอบคุณจ้าน้องสาวที่
บ่ข่อยว่ากิ่งใดข่อยก็เสียดายน่ะนะรถเป็นอุ้มยุ่มอยู่
นะเออน้องดานะ
อ่า
อืม
เป็นพุ่มอยู่ตัดงานเลยว่าก็เสียดายอะนะ
ค่ะ
โอ้ย
ผักหวาน
ใจเดียวจ้าจ้าจ้า
มันไม่ใช่ผักหวานเด้ครับ
ค่ะผักหวานมันต้องมันเป็นพุ่มเนาะ
คุณค่ะ
อันนี้หมากอะไรเนี่ย
เอามากระเจี๊ยบค่ะ
อ้าวเขาบอกว่าดอกกระเจี๊ยบอ่ะ
เอาป้าไอ้ป้าอะไรนะไม่
เสือ
ปลาสมอน
ยายสมอนบอกว่า <laughs> ดอกกระเจี๊ยบ
ดอกก็เป็นดอกแหมยังอันนี้เป็นห้องลูก
อันนี้ลูกกระเจี๊ยบ
ลุงกินบะเปรี้ยวน่ะแน่
เอามาสมบ่
เปรี้ยวขนาดอะเปรี้ยว
โอ้ยผู้หนึงกินผู้หนึงสมเด้อบัดนี้
ศรีรัชชานะคุณนิพาพรสวัสดีครับต้นนี้คือทุเรียน
ลุงกินแล้วทำหน้าสื่อเลยนะคะ
ต้นนี้คือทุเรียนนะ
อันนี้น่ะบ้านเฮาเอิ้นมาส้มพอดีเลยลุง เวลาเฮาเสื้อต้มยำทำแกงเสื้อน้อยเสื้อหลายมันก็ส้มพอดีพอดี
ดอก
ค่ะ เขาก็เลยว่าส้มพอดี
ค่ะหน่วยมันกระเจี๊ยบ
พอยังลงยัง
ค่ะ
โล่งแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้ว ปีหน้านี่ก็ออลูกแล้วนี่
คุณ
เขาจะเลี้ยงมันนี่แหละแสงจะเข้าเต็มที่
ค่ะ
มันจะได้มีอากาศ
โอ้
มีอากาศถ่ายเท
กิ่งทุเรียนเนี่ยมันจะขึ้นเกล็ดนี่
อืม
นี่มันต้นมัน
มันจะแข็งขยายขึ้นทีนี้ก็ลำนี้ก็จะใหญ่ขึ้น
ลุงกินอะไรอย่างกินนกโลกกระเจี๊ยบเนี่ยนะ
ลุง
หน่วยกระเจี๊ยบจะน้องหนิงจ๋าลุงกินหน่วยกระเจี๊ยบ
ตุ้ยกัตโต้นะครับผม
ตรงโคลน
ต้องตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะ
อะไรนะดูลมไม้บ่
ลุงพลคนขยันนะคะ
อันนี้ปลูกไม่ได้ขุดนะนี่ขุดหลุมแล้ว
ปลูกไม่ได้ขุดหลุมเลยบ่คะ
มาได้ขุดกับเจ้าคุณลุงโอ้
อ๋อตั้งไว้เลยบ่
เกลี่ยหน้าดินออกหน่อยนึงปรับหน้าดินให้เสมอก็อันนี้ตั้ง ตั้งเขาก็ขุดดิน
เมื่อก่อนนี่จะมีเนี่ยเจ้ากาแฟกับมีครบทุกอย่างในบ้านลุงนะคะ
รู้แล้วค่ะเอาก็ซื้อทุเรียนซื้อไปมื้อนั้นน่ะยังไม่ทันได้ปลูกอยู่ลุงเลย
บ้านลุงมีทุกอย่างขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ผมจกมา ครับ จะปลูกต้นไม้ให้
อืม
ปลูกลูกต้น
นะคะลุงจะเปิดแล้วค่ะนะลุงจะปลูก
ครับผมฝากหน่อยนะไม่ได้ให้นะฝากนะ
เจ้าโอ้โหป้านี่ค่ะนะนี่ลุงฝากนะคะอันนี้เต้นะคะเต้แป๊ะสียูของตาชานนะคะ
เปตา
ตาชานจะมาล่องให้หลังบ้านนะคะ
ตีประชานบอก
ล่องให้เขาย้ายมือเอาไปนะคะ งอย้ายมือเอาไป
อ๋อนี่ผมบอกกับตันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
บอกว่าขอเสียมหน่อย ก็
อ๋อ
ทุเรียนอย่างนั้น
ทุเรียนต้นนั้นก็ใหญ่เร็วๆเนาะนี่ต้นนี้ก็ ขนาดดินแห้งๆแล้วน่ะ
ที่บอกนะ12นี่ถึง
ไปแล้ว เอา
อันนั้นกล้วยหน้าก่อนนั่นน่ะ ต้นแดงๆกล้วยหน้า
กล้วยนาค
สีเหลืองนะครับยังไม่ปลูกดีกว่า มันเป็นดอกแล้ว หาที่ปลูก
อ้าวหน่อกล้วยนี่
เอาความขุด
บ่คอยสิขุด
ปาดเขาก็แผล
ลุงคอยสิขุดเอาหน่อกล้วยเด้อ
ขุดเอาแม่ครับ
จ้า
ขุดเอาเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ